ทางโรงพยาบาลก็เรียก ไม่งั้นก็จะละให้เด็กกลับเลยอย่างนี้เนาะเด็กก็ยังแย่สภาพงั้น
ครับ
ต้องเฉลี่ยเงินยืมญาติๆกันอ่ะ โอ้แย่เลย
บาดเจ็บตรงไหนมั่งครับ
สมองกระทบกระเทือนอย่างแรงมากเลยหมอบอกว่าอาจจะเหลือไม่เท่าเก่าให้ทำใจใน3
ยายพูด
พฤษภาเดือนนั้น2 เดือนครึ่ง2 เดือนกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเงียบ
ตำรวจไม่เคยเรียก
ตำรวจก็ไม่เคยเรียกคู่กรณีไม่เคยมามองเราเข้าไปได้ประมาณ7-8 วันเราเลยไปดูที่สภ.เลย เข้าไปถามเลยว่าวันนี้เท่านี้มีการแจ้งความไหม เขาก็รื้อดูกันใหญ่ในห้องแจ้งความนะ
ครับ
ไม่มี
เรื่องนี้นั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากกับเด็กคนหนึ่ง มันเกิดขึ้นกับน้องอายุเพียงแค่ 14 ปี แล้วก็เพิ่งจะจบม.ต้น กำลังที่จะเรียนต่อในม.ปลาย แต่ระหว่างที่น้องไปเอาใบรับรองการจบ น้องกลับโดนรถกระบะมาเฉี่ยวชน ที่สำคัญคือทำให้น้องนั้นไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ ถึงแม้คุณหมอนั้นจะบอกว่าจะสามารถยื้อชีวิตของน้องเอาไว้ได้ แต่น้องก็ต้องนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิต ทางด้านของคุณยายนั้นก็ไม่รู้ว่า จะหาวิธีใดมาช่วย เพราะว่าค่ารักษาทางผู้ที่ ชนน้องนั้นก็ไม่ได้มารับผิดชอบแต่อย่างใด เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นวันที่ 2 เมษายน มาถึงตอนนี้นั้นก็เมษาพฤษภามิถุนา2 เดือนแล้ว แต่กลับไร้การเยียวยาจากคู่กรณี ก็คือไม่มาหาไม่มาดูแลอะไรเลย ทางด้านตำรวจก็ไม่ได้ติดตามเรื่อง ทางคุณยายนั้นก็ทุกข์ร้อนเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าทางด้านของคุณยายอรพันธ์อายุ 70 ปี เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร ได้เดินทางมาพร้อมกับ จ่าสิบเอกแตงทิมสะพานใหม่หรือว่าจ่าคิง แล้วก็ทางด้านของนายมานพสีเหลือง ซึ่งก็เป็นทีมงานของจ่าคิงมาที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพหลโยธิน เขตจตุจักร เพื่อที่จะยื่นเรื่องร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม หลังจากที่หลานชายวัย 14 ปีนั้นประสบอุบัติเหตุถูกรถปิกอัพนั้นเฉี่ยวชนจนรับบาดเจ็บสาหัส และก็ต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงตลอดชีวิต โดยคู่กรณีนั้นก็อย่างที่ว่าไม่ได้มาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด โดยคุณยายนั้นเล่าว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 เมษายนเวลาสักประมาณบ่าย 3:30 ขณะที่น้องนั้นขี่รถจักรยานยนต์เพื่อที่จะไปรับหนังสือรับรอง การจบม.ต้น เพื่อเตรียมที่จะสมัครต่อในม.4 แต่กลับถูกรถยนต์ ซึ่งก็มีชายอายุ 49 ปีเป็นผู้ขับขี่ พุ่งชนที่ถนนบ้านตาวาก ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร คุณยายนั้นเล่าว่าหลานชายนั้นอยู่กับตนมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากแม่นั้นมีปัญหาทางด้านของสุขภาพจิต ส่วนพ่อนั้นก็ไม่เคยอยู่ในชีวิตของเขาเลย เด็กชายจึงเป็นความหวังเดียวของครอบครัว ตั้งใจที่จะเรียนเพื่อที่จะมาดูแลตนในอนาคต หลังจากที่เกิดเหตุหลานชายนั้นได้รับอุบัติเหตุอย่างแสนสาหัส ศีรษะนั้นกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง กระดูกแขนขานั้นก็หักหลายจุดแม้แพทย์นั้นจะรักษาชีวิตรอดเอาไว้ได้ แต่กลับต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียง รับอาหารทางสายยางแล้วก็ไม่สามารถสื่อสารหรือว่ารับรู้สิ่งรอบข้างได้อีกต่อไป สิ่งที่ทำให้คุณยายเจ็บใจมากที่สุดนั่นก็คือคู่กรณีนั้นไม่เคยติดตาม หรือว่ามาเยียวยารับผิดชอบค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ขณะที่ทางครอบครัวนั้นต้องแบกรับภาระ ค่ารักษาพยาบาล ซึ่งจนถึงขนาดนี้นั้นก็ทะลุไปที่ 60,000 บาทแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคดีความที่สภ.บ้านแพ้วกลับไม่มีความคืบหน้า โดยเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาทางพนักงานสอบสวนก็ได้นัดเจรจากับแม่ของเด็กที่มีอาการป่วยทางจิต แต่กลับไม่สามารถตกลงกับคู่กรณีได้ เนื่องจากเด็กนั้นยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คุณยายนั้นเล่าว่าตนพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาความยุติธรรมให้กับหลาน ล่าสุดในวันนี้ที่มาก็ต้องจ่ายเงินถึง 5,000 บาท เพื่อที่จะเหมารถพยาบาลนั้นนำหลานชายติดเตียงมายังกองปราบ ด้วยความหวังว่าหน่วยงานส่วนกลางนั้นจะช่วยตรวจสอบและก็เร่งรัดคดีให้เดินหน้า ด้านพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามได้รับเรื่องไว้ตรวจสอบแล้ว และก็เตรียมหา ทางช่วยเหลือเพื่อให้ผู้เสียหายนั้นได้รับความยุติธรรมอย่างเหมาะสม ขณะที่คุณยายนั้น ยังมีความหวังว่าคดีนี้นั้นจะได้รับการพิจารณาอย่างตรงไปตรงมา และคู่กรณีจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายถึงที่สุด ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดมาก น้องกำลังจะเรียนจบม.ต้น เพื่อที่จะไปเรียนม.4 อนาคตกำลังดี แต่กลับ มาประสบอุบัติเหตุ และหนักหนาสาหัสจน ต้องบอกว่าสมองนั้นกระทบกระเทือนเป็นอย่างมาก ให้อาหารทางสายยางไม่สามารถลุกเดินได้ต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียง นี่คือเหตุการณ์ของครอบครัวหนึ่งที่ต้องเจอ แต่สิ่งที่น่าอนาถมากกว่านั้นก็คือทางคู่กรณีนั้น ไม่แม้แต่จะมาเยียวยา จะมาดูแล จะถามไถ่ถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องรับผิดชอบ เงียบหายไปเลย คุณยายนั้นก็ติดตามเรื่องอยู่2 เดือนแล้ว แต่กลับไม่คืบหน้าอีก ก็เลยต้องมาที่กองปราบวันนี้ ซึ่งถ้าทางคู่กรณีนั้นกำลังดูอยู่กำลังรับข่าวสารไม่ว่าจากช่องทางใดก็ตาม ก็ควรที่จะติดต่อไปหาคุณยายมาพูดคุยกัน จะรับผิดชอบอย่างไร จะเอากันอย่างไง อย่าปล่อยให้ยายหลานคู่นี้นั้นต้องโดดเดี่ยวเดียวดาย โดยที่ไม่รู้ว่าทางออกนั้นอยู่ตรงไหน มืดแปดทิศ และก็มีค่าใช้จ่ายมากถึง 60,000 บาทอีกที่จะต้องรักษาหลานของตัวเอง ซึ่งถ้าคุณยังมีความรับผิดชอบ ไม่อยากดำเนินคดี ชนแล้วหนี คุณก็ควรที่จะมาแสดงตน ก็ขอฝากไปยังกองปราบให้ติดตามเรื่องนี้ช่วยเหลือคุณยาย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณยาย ทิ้งท้ายกันเลยครับ
เรากับลุงก็อยู่ข้างนอกไปซื้อข้าว ก็มีคนโทรเข้ามานะแต่ชนไปคงจะนานสักพักแหละ นี่เราก็เลยกลับไม่ได้เราก็เลยคิดไม่คิดว่าเขาจะโดนหนักไง ก็เลยโทรไปบอกแม่เขาว่าไปดูน้องทีที่โรงพยาบาล เผื่อบางทีหมอก็จะเรียกญาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คิดว่าเขารู้เรื่อง
ครับ
ถามนี่ก็ไปใช่ไหมเพราะชื่อรถเป็นเจ้าของคนนี้ แต่รถแต่อยู่บ้านเรา แล้วก็เขาก็ไปกันพี่ชายนี่คนหนึ่งเราคิดว่าเขารู้เรื่องกันไง แล้วไม่รู้เขาไปหลอกแม่มันยังไงไม่รู้นะ ไม่ได้ทำไปอะไรกันเลย จนเราถามแล้วถามอีก พอกลับมาเที่ยวเขารู้เรื่องนะถามแม่เขานะ ได้แจ้งความได้อะไรไหมแจ้งนะแม่แจ้งนะแม่เขาก็แจ้งเราก็แจ้ง เราก็รอแล้วรออีกรอพรบ ทางโรงพยาบาลก็เรียก ไม่งั้นก็จะละให้เด็กกลับเลยอย่างนี้เนาะเด็กก็ยังแย่สภาพงั้น
ครับ
ต้องเฉลี่ยเงินยืมญาติๆกันอ่ะ
บาดเจ็บ
โอ้แย่เลย
บาดเจ็บตรงไหนมั่งครับ
ต้องมาเตือนสมองไหมหรือยังไง
สมองกระทบกระเทือนอย่างแรงมากเลยหมอบอกว่าอาจจะเหลือไม่เท่าเก่าให้ทำใจ
ยายพูด
หมายถึงอะไรเหลือไม่เท่าเก่า
ไม่เหมือนเดิม
กะโหลก
มี
หรือไง
กระทบกระเทือนจุดสำคัญที่ถูกทำลายไป แล้วก็เนี่ยหักตรงเนี้ยมันถึงสองท่อนเลย
หักสองท่อน
สองท่อนแล้วไอ้ที่เศษเล็กๆนะหมอให้ประสานเองข้างเนี่ยชนเต็มเลย เต็มเลยไม่มีส่วนดีเลยมีดีแค่ตรงขาหน่อยเดียวไปดูแล้วตอนนั้นเขาก็เห็นไปในนี่แล้วก็คิดว่าแม่เขารู้เรื่องนะเพราะอยู่กับหลายคนใช่ไหม จนถามแล้วถามอีกหมอก็เรียก จนเข้า7 วัน 8 วันฉัน7 วันฉันตามไปที่สภ.เลยบ้านแพ้ว
ที่เหตุเกิดตั้งแต่วันที่
วันที่ 2เมษา
วันที่เท่าไหร่ครับ
2 เมษายน
2 เมษา
เวลาประมาณบ่าย 3 โมง
ดูรูปตอนชนเหรอ
มีบอกเนี่ยเวลา10 นาทีหรือกี่นาทีเนี่ยไม่เกิน15
2 เมษายนที่ผ่านมาเท่าไหร่
ดูตอนชนและตอนนอน
ได้
เดือนนึงเดือน2เดือนแล้ว
ดูตอนชน
เนี่ยเข้าเดือนที่3อ่ะเนี่ยเข้าเดือนที่3อ่ะ
รถชน
เมษา
เมษาพฤษภาเดือนนึง
พฤษภามิถุนา2 เดือน
2 เดือนครึ่ง2 เดือนกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเงียบ
ตำรวจไม่เคยเรียก
ตำรวจก็ไม่เคยเรียกคู่กรณีไม่เคยมามอง
แล้ววันที่เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่
ที่ว่าเราเข้าไปนะ
ที่มันมีการ เรียกคู่กรณีมาคนขับมา
เขานัดกับลูกเราเข้าไปก่อนเราเข้าไปได้ประมาณ7-8 วันเราเลยไปดูที่สภ.เลย เข้าไปถามเลยว่าวันนี้เท่านี้มีการแจ้งความไหม เขาก็รื้อดูกันอย่างในห้องแจ้งความนะ
ครับ
ไม่มี เพราะว่าป้าจำผิดหรือเปล่าป้าอย่างนู้นป่ะเราก็เลยบอกไอ้ทางเนี้ย
แล้ว
โหลดมา
มันมีประจำวันที่2อยู่แล้วตำรวจเนี่ยเขารับแจ้งเหตุ
ทำที่หลังชัวร์เพราะฉันเปิดดูไม่ต้องหาแล้วนี่ไง เนี่ยพอมูลนิธิเขาอยู่ในกลุ่มไลน์เขาส่งเข้ามา ออกไปทีละคนทีละคนเลย